Hello, student grade two slash one, student grade two slash two. How are you today, student? Are you happy? My name is Miss วันธนาวงศาชัย or you can call me Teacher ปุ๊กปิ๊ก สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับ Teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะใน Subject Math นะคะ What day is it today? Today is Tuesday the third of August twenty twenty-one วันนี้เป็นวันอังคารที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Today we are going to learn subject math topic โจทย์ปัญหาการลบนะคะ วันนี้เป็น part two นะคะ ก็คือ part ที่ สอง ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู vocabulary นะคะ Number one ค่ะ problem spell P R O B L E M problem แปลว่าโจทย์ปัญหา Number two answer spell A N S W E R answer แปลว่าตอบ And the last word analyze spell A N A L Y Z E analyze แปลว่าการวิเคราะห์ เด็กๆไปดู conversation นะคะ for week นะคะ ก็คือบทสนทนาสำหรับ week นี้กันนะคะ เด็กๆดูช่องที่สองนะคะอ่าไปดูที่ number two นะคะอ่ะ A conversation สนทนากับ B ว่า who is she นะคะอ่าเขาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาคือใครนะคะ B ตอบว่า she is my mom นะคะ เขาคือแม่ของฉันเอง เขาคือคุณแม่ของฉันเองนะคะอ่าเราไปดู vocabulary นะคะ for week กันนะคะ number one mom spell M O M mom แปลว่าแม่ number two love spell L O V E love แปลว่ารัก number three beautiful spell B E A U T I F U L beautiful แปลว่า สวย number four best spell B E S T best แปลว่า ที่สุดนะคะเช่น she is the best นะคะ เธอผู้หญิงคนนั้นคือที่สุดของฉันแล้วนะคะอ่า Number five give spell G I V E give แปลว่าให้ Number six flowers spell F L O W E R S flowers แปลว่าดอกไม้ And the last word cards spell Z A R D S cards แปลว่าการ์ดนั่นเองนะคะ เด็กๆเปิด exercise นะคะ math ขึ้นมานะคะเป็นเล่มสีชมพูเขียวเล่มนี้นะคะ Open page number sixty-nine นะคะอ่ะเด็กๆดูข้อที่สองนะคะ เขาถามว่ามุกดาเนี่ยซื้อน้ำยาซักผ้านะคะ ชนิดเติม แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวดใหญ่ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร และแบ่งใส่ขวดเล็ก สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิลิตร มุกดาจะเหลือน้ำยาซักผ้ากี่มิลลิลิตรคะอ่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ทีละ step ทีละ step เนาะ step ก็คือขั้นตอนนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปทำพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งในเมื่อเช้าเนี่ย in in the morning นะคะ เราได้ทำ exercise กันไปแล้วนะคะ ในหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาทบทวนกันนะคะ ในการทำ exercise in the morning เมื่อเช้านี้นะคะอ่ะ teacher ปุ๊กปิ๊กก็เขียนโจทย์ลงไปนะคะ มุกดาซื้อน้ำยาซักผ้าชนิดเติม แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แบ่งใส่ขวดใหญ่ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร และแบ่งใส่ขวดเล็ก สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิลิตร มุกดาจะเหลือน้ำยาซักผ้ากี่มิลลิลิตรนะคะอ่ะ step one เนี่ยก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรบ้างคะลูกก็คือเด็กๆดูจากโจทย์นะคะ ตีโจทย์ให้แตกค่ะ ก็คือน้ำยาซักผ้าชนิดเติม แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แบ่งใส่ขวดใหญ่นะคะ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร และแบ่งใส่ขวดเล็ก สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีขวดอยู่กี่ขวดคะ มีอยู่ three นะคะ มีขวดขวดอยู่ สาม ขวด ขวดแรกก็คือเป็นน้ำยาซักผ้าชนิดเติมก็คืออจะเป็นขวดใหญ่มีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็คือจะเอาขวดแรกเนี่ยไปเติมใส่ นะคะ แบ่งใส่ขวดใหญ่ก็คือ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งขวดก็คือแบ่งใส่ขวดเล็กอีก สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิลิตร อยากทราบว่ามุกดาเนี่ยจะเหลือน้ำยาซักผ้าเนี่ยกี่มิลลิลิตรนะคะ ก็คือจากขวดใหญ่ขวดเนี้ยขวดแรกเนี่ยนะคะ จะเหลืออยู่กี่มิลลิลิตรนะคะ ก็คือการหักออกนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตคำว่าอะไรที่เป็น keyword ก็คือแบ่งใช่ไหมคะแบ่งใส่ขวดใหญ่ แบ่งใส่ขวดเล็กนะคะ มุกดาจะเหลือน้ำยาซักผ้ากี่มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นการแบ่งการหักออกการ ลบนะคะ ก็คือมันคือจุดปัญหาของการลบนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือน้ำยาซักผ้าชนิดเติม แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แบ่งใส่ขวดใหญ่ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร และแบ่งใส่ขวดเล็ก สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิลิตรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ คืออะไรก็คือมุกดาจะเหลือน้ำยาซักผ้ากี่มิลลิลิตรนะคะ เราก็ใส่ลงไปใน exercise แบบนี้เลยนะคะ ต่อไป step ทูค่ะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาก็คือการ plan นั่นเองนะคะ การวางแผนคือการ plan นั่นเองว่าเราจะวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาอย่างไรและมีกี่ขั้นตอนนะคะสำหรับ โจทย์ปัญหาข้อนี้มีด้วยกัน สองขั้นนะคะ ก็คือขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องหาน้ำยาที่เหลือจากการแบ่งใส่ขวดใหญ่ก่อนนะคะ ซึ่งน้ำยาซักผ้าเนี่ยเดิมทีมีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ที่เชฟปิ๊กวาดรูปนะคะ แทน น้ำยาซักผ้าดังนี้นะคะว่ามีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวดใหญ่เป็น สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร ตรงนี้คือสีส้มคือที่เชฟปิ๊กได้แบ่งเอาไปใส่ขวดใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวสีน้ำเงินนะคะ แถบซ้ายมือเนี่ยคือเครื่องหมาย question mark นะคะ ตรงนี้ก็คือเครื่องหมายคำถามว่าแล้วน้ำยาซักผ้าเนี่ยจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ มีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ แบ่งไป สี่ร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นต้องเอา แปดร้อยห้าสิบ ลบ สี่ร้อยหกสิบห้า จะเป็นน้ำยาที่เหลืออยู่เนาะนะคะ พอเราได้ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราจะไปหาขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือหาน้ำยาที่เหลือจากการแบ่งใส่ขวดเล็กนะคะ น้ำยาซักผ้าที่เหลือจากการแบ่งใส่ขวดใหญ่นั่นเองนะคะ แบ่งใส่ขวดเล็ก สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิลิตรนะคะ ตรงนี้ขวดใหญ่เนี่ยที่มีขวดแรกที่เชื่อว่ามีอยู่สามขวดเนี่ย ขวดใหญ่เนี่ยแบ่งขวดแรกแบ่งใส่ขวดที่สองนะคะ ต้องหาก่อนว่า ขวดแรกแบ่งใส่ขวดที่สองแล้วขวดแรกเนี่ยเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมคะลูก พอเหลือเท่าไหร่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปแบ่งใส่กับขวดที่สามอีกนะคะ อ่าเราก็มาดูซิว่าขวดแรกอะเหลือเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเครื่องหมาย question mark เนี่ย ก็คือคำตอบนะคะว่า น้ำยาซักผ้าเหลืออยู่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราไปดู step ทรีนะคะ ก็คือการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ลบกับ สี่ร้อยหกสิบห้า แล้วก็ลบกับ สองร้อยสามสิบสี่ นะคะอ่ะเด็กๆ อย่าลืมที่จะใส่วงเล็บด้วยนะคะอ่ะเวลาทำโจทย์ปัญหาเด็กๆ จะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำนอกวงเล็บเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ วิธีทำก็คือน้ำยาซักผ้าชนิดเติม แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวดใหญ่ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร เด็กๆตั้งให้ตรงค่ะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะ พอมาที่หลักหน่วยนะคะ สิบลบ ศูนย์ลบห้าได้ไหมคะลูก อ่ะ ศูนย์มาลบห้าไม่ได้ทำอย่างไรนะคะ ทำอย่างไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ ศูนย์มันลบห้าไม่ได้นะคะ แปลงร่างให้มันก่อนนะคะ ขีดไปทางขวานะคะ ไปยืมหลักสิบใช่ไหมคะ ยืมหลักที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นให้ยืมได้แค่ทีละสิบ สิบบวกเดิมทีมีอยู่ศูนย์ สิบบวกศูนย์เป็นสิบนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือสิบนะ เด็กๆใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสิบลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ อะไรที่น้อยที่สุดเอาไว้ในใจก็คือห้านับไปถึงสิบห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นสิบลบห้าเหลือห้าค่ะนะคะ เด็กๆใส่ห้าให้ตรงกับหลักหน่วยนะ พอมาหลักสิบนะคะ เมื่อกี้มีอยู่ห้าถูกยืมไปสิบ สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งก็คืออะไรคะห้าลบหนึ่งเหลืออะไรห้าลบหนึ่งเหลือสี่ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นสี่ลบหกได้ไหมคะสี่ลบหกไม่ได้จึงไปยืมหลักร้อยก็คือหลักที่อยู่ข้างหน้าเสมอนะคะอ่า เวลาให้ยืมเนี่ยเขาจะให้ยืมได้แค่ทีละสิบเพราะฉะนั้นให้ยืมมาสิบบวกเดิมทีมีอยู่สี่ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะคะอ่าแล้วก็แปดนะคะที่ถูกยืมไปสิบ สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งก็คือแปดลบหนึ่งเหลือ เจ็ดนั่นเองนะคะ เด็กๆแปลงร่างให้มันให้เรียบร้อย ทีนี้เรามาทำการลบค่ะสิบสี่ลบหกนะคะ มาที่หลักสิบเอาหกไว้ในใจหกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นสิบสี่ลบหกเหลือแปดนะคะสิบสี่ลบหกเหลือแปดใส่แปดให้ตรงกับหลักสิบนะคะเอามาที่หลักร้อยค่ะเจ็ดลบสี่เหลืออะไรคะเจ็ดลบสี่เหลือมีอยู่สี่เอาสี่ไว้ในใจสี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด เจ็ดลบสี่เหลือสามอ่าเจ็ดลบสี่เหลือสามนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำยาที่เหลือจากการแบ่งใส่ขวดใหญ่เนี่ย นะคะ ก็เหลือเท่าไหร่คะสามร้อยแปดสิบห้ามิลลิลิตรเองนะคะ อันนี้คือ step หนึ่งนะคะ step หนึ่งเราได้คำตอบแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ step สองเห็นไหมคะ อันนี้คือ step หนึ่งนะ เราได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ในวงเล็บเราได้คำตอบเท่ากับสามร้อยแปดสิบห้านะคะ ทีนี้เรามาทำนอกวงเล็บกันนะคะ ก็คืออะไรคะ เราจะต้องแบ่งใส่ขวดเล็กอีกเท่าไหร่คะสองร้อยสามสิบสี่เด็กๆดูตามประโยคสัญลักษณ์นะคะสองร้อยสามสิบสี่ตั้งค่ะ อย่าลืมว่าที่อยู่ข้างล่างเครื่องหมายจะต้องใส่ ขีดเส้นใต้ underline นะคะหนึ่งเส้นเสมอก็คือสองร้อยสามสิบสี่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ทำการลบค่ะห้าลบสี่นะคะ มาเริ่มที่หลักหน่วยห้าลบสี่เหลือหนึ่งนะคะแปดลบสามเหลือห้า สามลบสองเหลือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุกดานะคะจะเหลือน้ำยาซักผ้าเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมิลลิลิตรนะคะ ขีดเส้นใต้ underline ให้เรียบร้อยสองเส้นนะคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคืออะไรคะ คือคำตอบที่เราได้ใช่ไหมคะอ่าน้อยกว่าแปด ร้อยห้าสิบ คืออะไรคะ แปดร้อยห้าสิบ ก็คือน้ำยาซักผ้าที่เดิมทีมีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่ามันอะไร มันน้อยกว่าใช่ไหม เพราะเวลาที่ถูกลบไปมันจำนวนมันจะต้องน้อยกว่าเสมอนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ Teacherปิ๊กมี homework for today ก็คือหน้าที่ เจ็ดสิบ นะคะ ให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ จะทำเหมือนใน example ที่ Teacher ปุ๊กปิ๊กได้ได้ทำให้ดูในหน้าที่ หกสิบเก้า เมื่อกี้เลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมที่จะทบทวนด้วยนะคะ ในการทำโจทย์ปัญหานะคะ You can do it นะคะเมื่อเด็กๆนะคะทำการบ้านเสร็จเนี่ยให้เด็กๆ take a photo นะคะ and send to Line Homeroom Teacher ให้เรียบร้อยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ